นวนิยายเสียงเรื่อง หัวใจที่ไม่แพ้ ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 29 กีรติขับรถมาหาแจนที่บ้านแต่เช้า เขารู้จากช่างที่ร้านว่าลุงฉุนกับทิดจ้อยกลับสุพรรณไปตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อน ที่เขายังรีรอไม่กล้ามาหาเธอ เพราะต้องการรอคุณนาถเขาหมายจะให้พี่เขยมาเป็นเพื่อน เมื่อคืนโทรไปหานาถที่บ้าน แลตราการบอกว่าเขายังไม่กลับเข้าบ้านตั้งแต่เมื่อวาน เขาจึงตั้งใจมาเองในเช้าวันนี้ สะดุดใจวูบเมื่อเห็นรถคุณนาถจอดอยู่ในบ้าน เขาจอดรถที่หน้าบ้าน แล้วก้าวยาวๆเข้าประตูเล็กไป อากาศยามเช้าหลังฝนตก ช่างสดชื่นซะจริง แจ๋นตื่นหรือยังหนอ คงตื่นแล้ว เพราะปกติเธอเป็นคนตื่นเช้า ช่วงนี้แจ๋นคงเหงา เพราะไม่มีหลานอยู่ด้วย แต่ก็ดีเหมือนกัน เธอจะได้มีอิสระบ้าง ไม่งั้นไปไหนมาไหนกับเขาทั้งทีก็ยาก แต่ว่าเธอจะยกโทษให้เขาหรือเปล่า มองไปที่รถคุณนาถนึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย คุณนาถอยู่คงช่วยเราได้บ้าง อย่างดีก็ช่วยพูด เพราะอย่างน้อยแจ๋นก็ยังมีความเกรงใจพี่เขยอยู่บ้าง ก้าวพ้นธรณีประตู พบแก่นนั่งกุมหัวอยู่บนโซฟา อ้าว ใครกินเหล้าอ่ะ แก่นไม่ตอบและไม่ประสงค์จะพูดด้วย ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่หรือที่ทำให้พี่แจ๋นเจ็บช้ำ แก่นเป็นอะไรไป เขาพยายามพูดดีด้วย แก่นก็ยังไม่ตอบ คงเพิ่งตื่น เพิ่งจะส่างเมา ซักอยู่ได้ อารมณ์ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ กีรติละจากแก่น ตรงไปที่ห้องคุณนาถ เปิดประตูเข้าไป เตียงนอนว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยคนเข้ามานอน ที่ห้องน้ำประตูก็เปิดโล่ง ไม่มีคนอยู่ พี่นาถอยู่ไหน พี่แก่น เขารีบออกจากห้องของพี่เขยมาหาแก่น ซึ่งเพิ่งรู้ว่าคุณนาถมาตั้งแต่เมื่อคืน ก็เพราะมองไปยังหน้าบ้าน เห็นรถจอดตากฝนอยู่ ก็ที่ห้องเขา ไม่มี เขาพูดทันที ไม่มีจริงๆนะ แก่นสังหรณ์ใจวูบ มองไปที่ประตูห้องของแจน กิรติโผไปที่นั่นทันที เขากระชากลูกบิดผาง ชายหนุ่มชะงักพรืด เมื่อประตูเปิดออกและเห็นภาพนั้นเต็มตา ตัวเขาเย็นเป็นน้ำแข็ง หน้าตระกองกอดหญิงสาวที่เขาแสนรัก อยู่ในสภาพไม่มีอะไรปกปิดกายทั้งสองคน มีเพียงผ้าห่มผืนเล็ก ที่คลุมตัวอยู่เท่านั้น แก่นที่วิ่งตามมาเข่าอ่อนเมื่อเห็นพี่แจ๋นของเธอกับคุณนาถอยู่ในสภาพนั้น นาถผุดลุกขึ้นหันขวับมาทางประตู แมว กิรติปิดประตูถอยกลับออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด เขาวิ่งเร็วๆไปที่รถ เกิดความรู้สึกที่ทนไม่ได้ ภายในห้องคุณนาถกอดร่างหญิงสาวไว้ เธอไม่เห็นหรอกว่ากิรติมา รู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง คุณนาถ มองเห็นสภาพตัวเอง แจ๋นก็นิ่งอั้น หยิบเสื้อนอนสีสวยมาปิดร่างกายเอาไว้ ดวงตาของเธอเบิกโพลง อย่าเสียใจนะแจ๋น ฉัน นาถกอดเธอไว้แนบอก ไม่มีน้ำตาจากหญิงสาวในอ้อมกอดนั้นเลยสักหยด แม้แต่คำพูด หญิงสาวทำท่าเหมือนหมดแรง แล้วเงียบไป แจ๋น แจ๋น โธ่ เขาเขย่าร่างเธอเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ ดวงตาหลับพริ้ม สองมือร่วงพลอย หมอ เธอเป็นยังไงบ้าง นาถถามคุณหมออย่างกังวลใจ หมอเข้าไปตรวจอาการเธอนานเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมา ใจเย็นนะคุณ หมอยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคุณหมอคนเดียวกับที่เคยมาตรวจอาการ เมียคุณเขาช็อกน่ะ ไปทำอะไรให้เธอช็อกล่ะครับ นาถไม่รู้สึกกระดากกับคุณหมอในคำว่าเมียเลย เพราะหญิงสาวที่นอนหลับตานิ่งอยู่ในห้องเป็นของเขาแล้วสมบูรณ์ เปล่าครับ คุณนาถตอบเสียงเบาๆ ไม่เป็นอะไรมากหรอก ตกใจนิดหน่อย อย่าให้เธอตกใจอีกก็แล้วกันนะ ผมฉีดยาบำรุงให้แล้ว สักพักเธอจะตื่น ขอบพระคุณครับ เขายกมือไหว้หมอ พอหมอไป เขาก็กลับเข้าไปในบ้าน เพื่อเฝ้าหญิงสาว สวนกับแก่นตรงประตู หาโจ๊กไว้นะแก่น ค่ะ แก่นรับคำ บอกไม่ถูกว่าดีใจหรือเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าจะให้ตอบตรงๆ แก่นก็ตอบได้ทันทีว่า ดีใจมากกว่าเสียใจ คุณนาฏก็ดี พี่แจ๋นก็ดี สมกันมากกว่าคุณแลตระการ หรือคุณโฉมไฉไลนั่นอีก แจ๋นลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อบ่ายจัด พบว่าคุณนาฏซบหลับอยู่ข้างเตียง และสองมือของเธออยู่ในอุ้งมืออันอบอุ่นของเขา หญิงสาวทำท่าจะดึงมือออก แต่เขาเกาะกุมไว้แน่น แม้เขาจะหลับ อยากร้องไห้ อยากทำอะไรอีกตั้งหลายอย่าง แต่แจ๋นก็รู้สึกเหมือนหัวใจเหนื่อยล้า เกินกำลังที่จะเปล่งเสียง หรือแสดงกิริยาอะไรออกไป แม้แต่แรงที่จะถอนใจเธอก็ไม่มี แจ๋นนอนลืมตาโพลงในลักษณะนั้น จนกระทั่งเขารู้สึกตัว แจ๋นเป็นยังไงบ้าง เขาคงเกาะกุมมือน้อยทั้งสองนั้นไว้ บีบเบาๆอย่างสุภาพ หญิงสาวส่ายหน้าดวงตาแห้งผาก ไม่มีแม้แต่เกล็ดเงาของน้ำตา เธอช่างใจเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน นาฏนึกทึ่งในหญิงสาวตรงหน้ามากมาย หิวไหม อยากให้ทานอะไรร้อนๆสักนิด นะ น้ำเสียงของเขาอาทรห่วงใยท่วมท้น หญิงสาวส่ายหน้า ดวงตาเหม่อมองไปไกล นาฏมองหญิงสาวอย่างอึดอัดใจ เธอทำไมไม่พูดกับเขาบ้างหนอ โกรธเกลียด เคืองแค้นแค่ไหน ทำไมเธอไม่พูดออกมา แก่นถือถ้วยอาหารเข้ามา พี่แจ๋นหิวหรือเปล่า โจ๊กหน่อยนะพี่ เฉย แจ๋นคงเงียบ จนนาฏทนไม่ไหว เขาปล่อยมือขวาจากมือเธอ แล้วโอบรอบเอวเธอเบาๆ พูดบ้างเธอแจ๋น อย่านิ่งอย่างนี้ ฉันทนไม่ได้หรอกนะ พูดบ้างสิ แก่นวางชามโจ๊กแล้วถอยออกไปเงียบๆ แจ๋นไม่พูดอะไรเลย เหมือนกับแจ๋นฆ่าฉัน แจ๋นไม่สงสารฉันหรอกหรอ ทุกวันฉันอยู่อย่างทนทุกข์ หาความสุขไม่ได้ นาฏซุกศีรษะบนร่างของหญิงสาว ทุกวันอยู่ได้ เพราะมีแจ๋น เธอรู้หรือเปล่า เธอรู้บ้างไหม น้ำเสียงนั้นสั่นพร่า แสดงออกถึงความรู้สึกในขณะนั้น จากที่เขาชอบเรียกเธอว่าแจ๋นคำเดียว มาเป็นเธอ อีกฝ่ายหนึ่งรับฟังอย่างซึ้งอก เหลือบตามองการกระทำนั้น เขาช่างน่าสงสาร เหมือนเด็กหาที่พึ่งอันอบอุ่น แล้วจะทำอย่างไร หวนคิดถึงเรื่องเมื่อคืน แจ๋นวาบหวิวใจสะท้อน แม้จะอยู่ในอาการมึนเมา แต่หญิงสาวก็ยังมีสติที่จดจำความหวาน ความสุขในรสรักนั้นได้แนบสนิท คุณหน้าสุภาพอ่อนโยนนักแม้ในยามนั้น ผิวแก้มร้อนเผาเหมือนโลหิตสูบฉีดอย่างแรง แจ๋นหลบสายตาเขา เธอเกลียดฉันมากเลยเหรอแจ๋น หืม บอกฉันหน่อย บอกฉันสักคำเถอะ แล้วฉันจะไปให้สุดฟ้า คุณนาฏ เสียงของหญิงสาวแผ่วเบา แจ๋น เขาเงยหน้าขึ้นมองตาเธอ เห็นแววตานั้น อ่อนแล้วก็สบายใจขึ้นมานิดนึง เธอเรียกชื่อเขาเป็นคำแรกที่เธอลืมตาขึ้นมา แจ๋น เธอไม่โกรธฉันนะ หญิงสาวกระพริบตาทีๆ มองตอบตาเขาแล้วก็หลบไปอย่างแสนแสนอาย เธอรู้หรือเปล่า ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เพราะฉันรักเธอ รักแบบบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ความใคร่นะ แจ๋นรู้ไหม อย่าอย่าพูด แจ๋นเสียงสะท้านหนาวหัวใจขึ้นมาอีกครั้ง ทำไมเหรอฉันพูดจริงๆนะ เชื่อฉันเถอะแจ๋นแล้วอย่าโกรธ ฉันหวังพึ่งเธอคนเดียวทั้งใจแล้วก็กาย โอ๊ย แจ๋นยกมือกุมหัว ไปก่อนคุณนาถไปก่อนแจ๋นปวดหัวไม่ไม่ แจ๋น เขาตกใจเมื่อเห็นกิริยาอาการนั้น ทำไมพูดมาได้อะ เสียงแจ๋นแหบแห้งไม่มองหน้าเขาเพราะเธอพลิกกายนอนคว่ำ พูดออกมาได้ยังไงนะ ทำไม เขาถามเสียงสั่นกลัวเหลือเกินกลัวไปทุกๆอย่างกลัวความหวังที่เพิ่งหวังจะล่มเพราะเธอ คุณนาถมีคุณมดมีพี่โฉมมีลูก แล้วแจ๋นจะทำยังไง แจ๋น เรื่องนี้ฉันรับผิดชอบ ฉันจะฟันฝ่าทุกอย่าง เพื่อเธอนะ ถ้าเธอจะให้หวัง ให้ฉันหวังได้บ้าง เสียงเขาขาดเป็นห่วงๆตามอารมณ์คนพูด แจ๋นเข้าใจมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เรื่องนี้ หญิงสาวกลืนน้ำลายฝืดๆลำบากยากเย็นเหลือเกิน คุณกีรติฉันแพ้คุณหรือเปล่านี่ แจ๋นยิ้มกับตัวเองเครียดๆไหนล่ะ ในที่ตั้งปณิธานเอาไว้มั่นคงแน่นหนาแล้วเป็นยังไง ผลลัพธ์น่าหัวเราะตัวเองนัก ฉันรู้ว่าเธอทุกข์ใจลำบากใจ อดทนอีกสักนิดนะแจ๋น แล้วบางทีทุกอย่างจะดีขึ้น แจ๋นซุกหน้ากับหมอนอยากกรี๊ดดังๆอยากเต้นแรงเต้นกาให้สาสมกับที่เป็นไปเช่นนี้เหลือเกิน แต่คนอย่างแจ๋นทำได้ก็แค่นั้น นิ่งและเงียบ พี่โฉม แจ๋นผิดสัญญา หญิงสาวคิดแล้วก็หม่นใจขึ้นมาอีก ชีวิตของคนเราช่างไม่แน่นอนเอาซะเลยหนอ เห็นหญิงสาวเงียบไป นาฏก็ถอนใจ เขาก้มลงจูบเรือนผมเธอเบาๆก่อนจะไปยืนเหม่ออยู่ริมหน้าต่าง ฝนเริ่มตั้งเค้ามาอีกแล้ว ลมพัดผ่าน หอบไอดินหอมประหลาดล้ำมาให้สัมผัส นาฏมองสายฝนที่หล่นลงมาปอแปะนอกชายคา ฟ้ายังร้องไห้ แต่เธอคนนี้ไม่มีเพียงน้ำตาสักหยดหล่นลงมาให้เห็นใจเธอมั่นคงกว่าฟ้าหรือไรหนอ บทที่ 30 อาทิตย์หนึ่งผ่านไปโฉมขับรถมาที่บ้านเก่าในเย็นวันหนึ่ง หล่อนเปลี่ยนรถแล้วจากโตโยต้ามาเป็น BMW รุ่นล่าสุดสีเขียวนวล หล่อนแต่งตัวทันสมัยด้วยเสื้อผ้าที่สั่งตรงจากนอก แม้แต่รองเท้ากระเป๋าถือก็ล้วนของนอก ตั้งแต่เป็นนักร้องดังและได้สามีเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัทเทป โฉมเปลี่ยนทุกอย่างในตัวเองจนหมดสิ้น แม้แต่จมูกหล่อนก็ไปทำเสียใหม่ แจ๋นยังคงนอนเงียบๆอยู่บนเตียงเช่นเดิม เป็นอย่างนี้มาเกือบอาทิตย์ โดยมีนาถมานอนเฝ้าทุกวันที่หน้าเตียง โดยเขาเอาเก้าอี้ผ้าใบ เข้าไปวางไว้ในห้อง แจ๋นมาหรือยังแก่น หล่อนก้าวฉับๆขึ้นบันได3ขั้นของบ้านมา แก่นนั่งบนลานหิน บนหน้าระเบียงหน้าบ้าน ซึ่งเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันเพื่อรอคุณนาถ อยู่ในห้องค่ะ อ๋อ เออ ไง ลูกจันเป็นไงบ้าง โตแค่ไหนแล้วอะ ไม่อยู่หรอก ตามมารับไปบ้านนอกเกือบเดือนแล้ว แก่นบอกแล้วก็เงียบ หล่อนชะงักไปนิดนึง เท่านั้นเองแหละ แหม แก่นกับแจ๋นก็เหงาแย่เลยนะ แล้วแจ๋นมันไปร้านบ้างหรือเปล่าหมู่นี้ แก่นส่ายหน้า ไม่ไปหลายวันแล้วค่ะ พี่แจ๋นไม่สบาย เป็นไรไปอีกอ่ะ หล่อนถอดรองเท้าเสร็จก็เข้าไปในบ้าน ตรงไปห้องน้องสาว เป็นไรจ้าแม่คนเก่ง โฉมเข้าไปนั่งบนเตียงของแจ๋น แจ๋นนอนมองพี่สาวด้วยแววตาเฉยเมย ไม่กระตือรือร้นเท่าไหร่ นี่ เอาแหวนเพชรมาวงหนึ่ง หล่อนเปิดกระเป๋าถือ หยิบกล่องกำมะหยี่สีแดงออกมา เปิดหยิบเรือนแหวนออกมาส่งให้ดู ไม่สนใจกับอาการป่วยไข้ของน้องสาวเลยสักนิด สวยนะจ๊ะ พี่ซื้อเมื่อตอนขายเทปได้10,000ตลับอะ คือบริษัทเขาจะให้ตลับละบาท ถ้าหากยอดขายเกิน10,000แจ๋นไม่อยากได้หรอก แจ๋นพูดอย่างไม่สนใจใยดีเท่าไหร่ มองหน้าโฉมอย่างพิจารณา แล้วก็มองเลยผ่านไป ทำไมพี่โฉมไม่ถามหาลูกหาอะไรบ้าง แล้วอยากได้อะไรล่ะ แหม เอาใจยากนะเธอ อุตส่าห์ตัดใจให้เนี่ย นี่เพิ่งซื้อใหม่ ผัวพี่เขาซื้อให้ หล่อนตั้งใจจะมาอวดแหวนเพชรเรือนงาม ของหล่อนแท้ๆในวันนี้ เขาใจดีใจดี แจ๋นเอ้ย บุญของพี่จริงๆ ที่เลิกจากพี่นาฏไปได้กับเขา เป็นเมียหลวงคนนี้ โก้หยอกใคร แกรู้หรือเปล่าแจ๋น แจ๋นไม่ฟัง ห่างแต่หลับตาลงทันที นาฏก้าวเข้ามาในห้องนั้นด้วยใบหน้าเฉยเมย เขาไม่สะดุ้งสะเทือนกับโฉมนักหรอก เมื่อเห็นหล่อนนั่งอยู่บนเตียงน้องสาว เขาได้ยินถ้อยคำหลังๆของหล่อนเต็มสองรูหู พี่นาฏ โฉมตะลึงไปนิดนึง เมื่อเห็นเขาโผล่เข้าไป ตั้งแต่เลิกกันไป เพิ่งพบเขาครั้งแรกเมื่อวันนี้แหละ โฉมเองเหรอ เขาเรียกไปอีกฝั่งบนเตียง ไง สบายดี และโดยไม่ฟังคำตอบของโฉม เขาก้มลงไปพูดเบาๆกับผู้ที่นอนอยู่ แจนซื้อข้าวยำมาฝาก ทานเดี๋ยวนี้หรือเปล่า หรือจะทานพร้อมกัน แจนหลับตาส่ายหัวไม่พูด เธอกำลังเริ่มปวดหัวอย่างรุนแรง เป็นอะไรไปจ๊ะ แจน เขาจับไหล่เธอบีบเบาๆ ถามอย่างห่วงใย ปวดหัว แจนกุมหัวไว้ทั้งสองข้าง โฉมออกไปก่อน นี่มาพูดอะไรให้แจนไม่สบายอีก เสียงนาดออกกร้าวๆ ดวงตาที่มองดูโฉม เปล่งประกายกล้า โฉมงงงวยกับท่าทางของคนทั้งสอง ความหึงหวงแล่นขึ้นมาบ้างเหมือนกัน เอ๊ะ พี่นาฏหมายความว่ายังไงเนี่ย หล่อนขยับร่างออกจากเตียง มองหน้าน้องสาวกับอดีตสามีสลับกันไปมา แจนพลิกกายนอนคว่ำทันที ไม่มีความหมายสำหรับเธอหรอกโฉม แต่มีมากสำหรับพี่ แจนเป็นภรรยาพี่แล้วนะ นาฏพูดความจริงกับโฉมอย่างไม่สถาน อะไรนะคะ โฉมตาโตใจระทึก บอกความรู้สึกไม่ได้ว่าเป็นเช่นไรในเวลานี้ยามนี้ แหม ไม่น่าต้องพูดย้ำเลย แต่เอาเถอะ เพื่อความแน่ใจ พี่ก็จะบอกอีกครั้งว่า แจนคือภรรยาพี่ คราวนี้ชัดยิ่งกว่าชัด โฉมยืนตะลึงงัน เป็นไปได้อย่างไรกันนี่ เธอไม่มีสิทธิ์อะไรอีกต่อไปแล้วในบ้านหลังนี้ เพราะเธอมีเขาแล้ว ต่อไปนี้ บ้านนี้จะมีเพียงพี่กับแจน แล้วก็ลูกจัน อีก 2-3 วัน พี่จะไปสุพรรณ ไปจัดการเรื่องต่างๆด้วยตัวพี่เอง เขาพูดยาวพูดหนักแน่น มือซ้ายลูบศีรษะแจนเบาๆ ท่าทางระวังระไวเต็มที่ หากว่าหล่อนขยับเข้ามาทำร้ายแจน เขาจะรับเอง แต่ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดหรอก โฉมยื่นกล่องแหวนที่ถือและตั้งใจเอามาให้น้องสาวไปใส่มือเธอ พี่ขออวยพร พี่ให้นะ เป็นของขวัญ พี่โฉม แจนพึมพำเสียงแหบแห้ง พี่โฉมคงคิดว่าแจนยอมรับสภาพเมียน้อยนี้อย่างน่าชื่นกระมัง ใจจริงของพี่นะแจน ไม่อยากให้น้องของพี่เป็นน้อยเขา เพราะพี่เคยเป็นมาแล้ว รู้ร้อนรู้หนาวดี แต่หากว่ามันเป็นไปแล้วก็ต้องยอมรับ นาถถอยไปที่ริมหน้าต่าง เขาเข้าใจสภาพจิตใจของสตรีสาวสองคนนี้ได้ดี เธอทั้งคู่ไม่อยากเป็นเมียน้อย ไม่อยากกินน้ำใต้ศอกใคร แต่เธอก็เลี่ยงไม่พ้น โดยเฉพาะแจน เด็กสาวคนสวยที่มีปณิธานอันแข็งแกร่งมั่นคง ว่าหัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใครหน้าไหนทั้งสิ้น ทำไมหนอ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เขาไม่น่าเกิดมาก่อน และไม่น่าเกิดมาเป็นคุณนาถที่แต่งงานแล้วมีภรรยาหลวงอยู่แล้วเช่นนี้ พี่จะกลับละ ต้องไปออกรายการสดคืนนี้ แล้วจะแวะมาหา ถ้าว่างๆ โฉมลากลับไปเงียบๆ ไม่มีใครรู้จิตใจหล่อน แม้แต่คุณนาถเอง ไหน จะเอายังไงกัน พูดมาสิ คุณนาถ คุณหญิงดารดาษนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่หัวโต๊ะ วันนี้เป็นวันนัดพบระหว่างคุณนาถกับท่าน คุณหญิงเริ่มไม่ชอบผู้เป็นลูกเขย เพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่เคยอยู่บ้านดูแลลูกสาวท่านเลยในตอนกลางคืน มีข่าวรายงานว่าคุณนาถไปอยู่บ้านโน้น ผมจะบอกว่าที่ผมไปอยู่บ้านโน้นทุกคืน เนื่องจากแจ๋นเขาไม่สบาย ไม่มีใครดูแลเลย ตายก็อีแค่น้องเมียไม่สบาย อ๋อ เรียกน้องเมียไม่ได้แล้วด้วย เพราะเมียคุณนาถเขาไปมีผัวใหม่ แล้วไงอีกล่ะคะ ท่านมองหน้าลูกเขยเศรษฐีอย่างจับผิด คือว่าตอนนี้คุณมดก็พอจะหัดเดินได้แล้ว ผมก็คิดว่าปล่อยๆบ้างก็ไม่เป็นไร คนใช้เรามีเยอะแยะ แต่ฝ่ายโน้นเขาไม่มีใคร มีแก่นคนเดียวก็ไม่ประสา แล้วหล่อนนั่นสำคัญยังไงแค่ไหน ดูอย่างตาแมวสิ ดิฉันไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแม่นั่น เขาก็เชื่อฟัง แล้วบินไปเรียนต่อเมืองนอกแล้ว คุณนาถยิ้มในใจคนเดียว เขารู้ว่าเพราะอะไร กิรติถึงได้ยอมไปอังกฤษง่ายนัก ดีแล้วล่ะ ผู้ชายขี้ขลาดเช่นนั้น เขาเป็นผู้นำชีวิตแจ๋นไม่ได้หรอก กิรติใช้แต่อารมณ์ และเอาอารมณ์ตัวเป็นใหญ่ แจ๋นสำคัญต่อผมมาก เพราะเรื่องนี้แหละ ที่ผมนัดพบคุณแม่ ตาย นางนั่นมันสำคัญขนาดนั้นเชียว คุณ ท่านรุ้งเอะอะ เมื่อเอ่ยมาถึงแจ๋น มากมายเชียวละครับ เขาพูดหนักแน่น คิดไปถึงเจ้าของดวงหน้าหวาน เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอ แม้จะต้องเสียอะไรต่ออะไรไปอีกมากมายแค่ไหน บอกมานะ ว่ามันสำคัญแค่ไหน เธอเป็นเมียผมครับ คุณหญิงแม่ คุณพระช่วย คุณหญิงทำท่าไม่เชื่อ ทั้งๆที่ออกตกใจเอามากๆทีเดียว เมื่อเห็นนาฏย้ำ ครับ เมื่อก่อนไม่เป็นจริง แต่ตอนนี้เป็นจริงแล้ว ผมจึงมาบอกท่านไว้ ว่าผมจะมีเมียอีกคนนึงแล้ว นี่คุณนาฏ คุณหญิงพูดแทบไม่ออก ครับ เขาเงยหน้าประสานตากับผู้ที่เป็นแม่ยาย คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรลงไป แล้วมดมันจะสะเทือนใจอีกแค่ไหน ฝ่ายนั้นเสียงสั่นด้วยแรงอารมณ์ ผมทราบครับ แล้วผมก็ขอยอมรับผิด ผมจะพยายามให้ความสุขทั้งสองฝ่ายเท่ากัน นาถพูดช้าๆหนักแน่น ท่าทางบอกว่ามั่นคง จนแม่ยายนิ่งอั้นไป เมื่อก่อนนาถไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย ตอนที่ได้กับโฉมใหม่ๆ เขาก็ไม่เคยคิดหาสิทธิ์หาเสียงให้หล่อนมากเท่ากับแจน ยอมรับว่าสองคนระหว่างโฉมกับแจน เขาได้ความสุขความสบายใจมากกว่าตอนที่ได้อยู่กินกับโฉมเป็นไหนๆ โฉมนั้นร้องไห้เป็นวักเป็นเวร3 วัน 3 คืน พอรู้ว่าเป็นเมียน้อย แต่แจนแม้เธอจะยังทำใจให้รับสภาพนั้นไม่ได้ แต่แจนก็ไม่เคยร้องไห้เอะอะโวยวาย หล่อนเงียบเฉย มีแต่แววตาอ้างว้างเลื่อนลอยจนน่ากลัว เขากลัวใจของหล่อนจริงๆ ขนาดออกจากบ้านไปทำงาน เขายังสั่งแก่นให้เฝ้าเธอไว้ อย่าได้ห่างไปไหนเป็นอันขาด นอกจากตอนเธอหลับเท่านั้น แก่นปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด แต่มันไม่ยุติธรรมสำหรับมด คุณมีมดคนเดียวไม่ได้หรอกหรือ ถามจริงๆ ที่สุดคุณหญิงก็พูดออกมา ไม่ได้หรอกครับ เพราะเวลานี้ผมมีเธออีกคนหนึ่งต้องเลี้ยงดู นาถยืนยันคำเดิมเกี่ยวกับแจน คุณจะบอกมดเมื่อไหร่เรื่องนี้น่ะ จนปัญญากับเขาท่านก็เลยถามตัดบท ทั้งๆที่สมองแทบระเบิด เรื่องมันช่างยุ่งบานปลายซะจริงๆ ผมว่าแล้วแต่คุณหญิงแม่ ผมจะเรียนผ่านท่านครับ ท่านถอนใจ เฮ้ย ถ้างั้นก็เงียบไว้ก่อนนะ แล้วจะบอกเอง แต่คงยังไม่บอกเร็วๆนี้หรอก กลัวมันจะตายซะก่อน แล้วคุณก็พยายามอย่ากระตกกระตากล่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้จะไปกันใหญ่ ครับ ขอบคุณมาก เขายกมือไหว้ขอบคุณ นึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ที่ผ่านไปแล้วหนึ่งด่าน วันนี้เขากลับบ้านใหญ่ หลังจากที่โทรศัพท์สั่งแกนเรียบร้อย ว่าให้นอนเฝ้าแจน เพราะคืนนี้เขาไม่ไปบ้านนั้น สวนกับคุณแก้วใจที่ประตูใหญ่ หล่อนเดินออกไป เขาก็ขับรถเข้ามา สวัสดีค่ะ ฝ่ายนั้นทำหน้าเก้อกระดาก นาถผงกศีรษะให้นิดนึง แล้วขับรถผ่านเลยเข้าไป ไม่ชอบหน้าฝ่ายนั้นนัก รู้ดีว่าเป็นการแทรกแซงคนสำคัญ นี่คงคาบข่าวมาบอกอีก ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแน่ๆ จอดรถเสร็จแล้ว เขาก็ขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง พบคุณมดนั่งหน้าตูมอยู่บนรถเข็นหน้ามุกด้านหน้า ไหน ลองเดินให้ดูสิ เขาเดินเข้าใกล้ๆ ไปทำไม หล่อนมองหน้าเขา ดวงตาฉายแววแค้น วูบหนึ่งนั้น นาฏนึกเบื่อหล่อนขึ้นมาทันที นี่เป็นความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นาน และตราการเริ่มทำตัวน่าเบื่อหน่าย เขาหยุดยิ้ม หันหลังกลับทันที